สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับคลิปนี้จะนำมาดู ไร่มันนะครับ อันนี้ไร่มันนี่ล้มนะครับอันนี้ล้มล้มหมดเลยนะล้มจน ตอนนี้นะจะให้มาดูว่า มันล้มยังไงนะฮะ นี่ครับล้มแล้วก็มันก็จะขึ้นแขนงแบบนี้นะครับ ขึ้นแขนงแบบนี้จนหนาแน่นไปหมดเลยนะครับ จนเต็มไปหมดเลย อันนี้ก็เลยวันนี้ก็เลยแก้ปัญหาโดยการ เอารถตัดหญ้านะครับมาตัดนะครับ เพราะว่ามัน เอาคนงานมาแล้วคนงานไม่ยอมทำนะครับไม่ยอมมาตัดต้นมันนะครับแล้วก็มันล้ม ล้มกันขนาดนี้นะครับ ก็เลยคนงานไม่ยอมทำก็เลยแก้ปัญหาโดยการเอารถตัดหญ้ามาตัด แบบนี้นะครับ แล้วจะบอกว่ามันที่ล้มนะครับมันที่ล้มแบบนี้นะครับแบบ นี้ แบบที่ทุกท่านเห็นนะครับมันจะ ไม่เป็นหัวนะครับหัวไม่ใหญ่นะครับเดี๋ยวจะให้ไปดูว่า หัวใหญ่ขนาดไหนนะครับ อ่าอันนี้นะครับอันนี้คือมันที่ดึงออกมานะครับ มันที่ล้มจะไม่เป็นหัวนะครับแบบนี้นะครับ อันนี้ขึ้นแขนงแค่นี้เอง แล้วแค่นี้เองนะครับ อันนี้พันธุ์นี้เป็นพันธุ์เกล็ดมังกรนะครับ นี่ครับขึ้นหัวแค่นี้เองครับ อ่าขึ้นแค่นี้เอง เนี่ยอย่างแง่งอย่างนี้นะครับ แง่งอย่างนี้ก็มีแค่หัวเดียวนะครับ ไอ้ที่พอจะเป็นหัวหน่อยก็ประมาณนี้เอง ประมาณนี้เองก็ไม่เยอะ หัวไม่ใหญ่นะครับ มันที่ล้มหัวจะไม่ใหญ่นะ อ่ามาดูเง่านี้กันนะครับ นี่นะครับเห็นชัดเจนเลยนะครับว่ามันล้มจะไม่เป็นหัวนะครับ ไม่เป็นหัวเลยจริงๆนี่ที่มาดึงกันอยู่แปลงในๆนะครับ ที่อยู่ข้างในๆเนี่ยเป็นแค่นี้เองครับ มันล้มจะไม่เป็นหัวเลยนะครับพี่น้อง ถ้าเกษตรกรที่ทำแล้วก็มันล้มนะครับมันจะไม่เป็นหัวเลย ก็ต้องเป็นอันว่าเสียเวลากัน ทั้งปีนะครับปีหนึ่ง มันล้มจะไม่เป็นหัวนะครับอ่านี่ครับมาดูในแปลงนะครับแปลงที่ ยังไม่ตัดนะฮะจะเป็นอย่างนี้นะสภาพจะเป็นอย่างนี้เลย ทีนี้คนงานมันก็ไม่ไม่มาไม่อยากมาทำนะครับ มันล้มอย่างนี้คนงานมันก็เสียเวลามาตัดลำมันนะครับตัดต้นมัน แล้วก็ลำมันก็จะขึ้นแขนงนะครับ ขึ้นแขนงแบบนี้ เวลาเอาไปปลูกนะมันก็จะไม่แข็งแรงมากละเชื้อมันจะไม่แข็งแรงมากละ หน่อมันนะหน่อมันหรือว่า แง่งมันที่จะขึ้นมาเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยแข็งแรง มันก็จะไม่สมบูรณ์มากมันก็จะไม่ แตกแขนง ได้ได้แข็งแรงนะครับจะแตกแขนงได้ไม่ดีมาก อันนี้ก็แก้ปัญหากันไปนะครับปีนี้ ก็แก้ปัญหากันโดย เอารถตัดหญ้านะครับมาตัด ตัดแล้วก็ให้มัน ยุบตัวลงมาสักหน่อยนะสัก สามสี่ วันนะ แล้วทีนี้ค่อยเอารถไถมา ขุดอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เอาคนงานมาแล้วนะครับเอาคนงานมาลงมือแล้วนะ ลงมือแต่คนงานก็ไม่เอาแล้วนะ เนื่องจากว่ามันเสียเวลานะครับมันเสียเวลาคนงานต้องมา ตัดลำมันต้องมาดึงนะครับเพราะว่ามันมีแขนง เยอะแยะอย่างเงี้ยคนงานมันก็เสียเวลามัน มันรายได้มันก็จะไม่มากอะไรเงี้ยไม่คุ้ม ไม่คุ้มค่าแรงมัน แล้วก็อีกอย่างนะอย่างที่เมื่อกี้พาไปดูนะครับว่า หัวมันก็ไม่ใหญ่ด้วยนะหัวมันก็ไม่ ไม่ใหญ่ มันไม่เป็นหัวกันด้วยก็คนงานก็จะไม่เอากัน เกษตรกรนะครับอันนี้เป็นแปลงมันแบบ มันปีแรกนะครับมันปีแรกมัน ตอนยังไม่ล้มนี่สวยมากเลยนะครับแล้วก็มาใส่ปุ๋ยกันด้วยนะครับ ทีนี้มันก็เลย งามจัดนะครับเหมือนอย่างข้าวนะข้าวถ้าข้าว งามจัดนี่ข้าวก็มีแต่ ฟางนะครับมีแต่ฟางมีแต่ ใบเหมือนกัน อย่างพริกก็เหมือนกันนะพริกพริกถ้ามัน เห็นพริกมันมีก้านอย่างนั้นนะแต่ถ้าพริกมันงาม จัดงามจริงๆเนี่ยใบมันงามมากเนี่ยมันก็จะเป็นเถาเหมือนกันนะครับมันก็จะเป็นเส้นเป็นเถาเหมือนกัน งามเป็นเถาวัลย์นะครับ อันนี้ก็เป็นแขนงหมดแล้วนะครับดูนะครับ ให้ดูว่าแขนงมัน เยอะขนาดไหนนะครับนี่ครับมันขึ้นแขนงอย่างนี้กันหมด มันเลยทำให้การสะสมแป้งของหัวมันเนี่ยมันจะไม่ถูกดึงออกมาใช้ เนื่องจากว่ามันต้องมาสร้างลำต้นของมันเนี่ย มาทำกิ่งก้านใบอะไรของมันนี่แหละดูสิครับ อันนี้ปลูกเดือน พฤษภานะครับแล้วอันนี้ก็เดือนเมษายนนะครับดูยังเขียวขจีขนาดนี้นะครับ ดูใบนะครับใบยังเขียวขนาดนี้นะครับมัน ไม่มี ทีท่าว่ามันจะยุบหรือว่ามันจะ ใบมันจะแห้งโรยไปนะครับมัน กลับ งามขึ้นกว่าเก่านะครับคืองามแต่ใบนะครับ หัวไม่มีนะครับ อันนี้คือส่วนที่อยู่ริมๆนะครับอยู่ส่วนที่อยู่ริมๆหรือว่านอกๆนะครับ ซึ่งมันไม่ได้ล้มนะส่วนนี้นะครับ มันไม่ล้มมันก็จะหัวก็จะใหญ่ใหญ่อยู่นะครับ พันธุ์นี้เป็นพันธุ์เกล็ดมังกรนะครับเกล็ดมังกรก็ถือว่า เป็นมันหัวอยู่เหมือนกัน บริเวณนี้นะครับบริเวณนี้จะเป็น บริเวณที่ว่าอยู่นอกแปลงนะริมแปลงนะทีนี้ มันล้มเหมือนกันแต่ว่ามันจะยังโปร่งแสงนะครับ ดินยังโปร่งแสงอยู่แล้วทีนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูบริเวณตรงนี้ ว่า หัวมันติดขนาดไหนนะครับ อันนี้ส่วนตรงนี้นะครับส่วนตรงนี้จะเป็นส่วนที่ เป็นมันหัวที่อยู่จาก บริเวณด้านนอกนะครับด้านนอกแปลงที่ว่า ถูก ล้มเหมือนกันนะล้มแต่ว่ามันล้มไม่ ยังไม่ชิดดินหรือว่ายังไม่ขนานกับพื้นเท่าไหร่นะครับ ยังล้มเป็นเพียงแค่สี่สิบห้าองศาอะไรประมาณนั้นนะครับ ทีนี้ก็เลยมาตัด มาเอารถมาแล้วมันก็เลยล้มมันก็เลยจะต้องเอามาตัดอย่างนี้นะครับ ตัดเก็บออกไปก่อน จะให้ดูว่ามันก็เป็นหัวเหมือนกันนะครับส่วนบริเวณที่ ไม่ล้มก็จะเป็นหัวแบบนี้เหมือนกัน แต่ถ้าส่วนที่ล้มไปแล้วเนี่ยก็ อย่างที่เมื่อกี้พาไปดูกันนะครับมันจะไม่เป็นหัวนะครับ ทีนี้เกษตรกร ท่านใดนะครับที่ปลูกแล้วก็เจอสภาพแบบนี้ก็คอมเมนต์กันดูนะครับ มันล้มแล้วจะไม่เป็นหัวนะจะไม่ได้หัวกัน จะไม่ได้มันกันนะก็เป็นอันว่าขาดทุนกันไปว่าอย่างนั้นแหละครับ อ่านี่ครับพอมันล้มแล้วคนงานมันก็ไม่ยอมเข้าไปนะครับ คนงานมันก็ไม่ยอมเข้าไป ตัดลำมันหรือว่าต้นมันกันนะก็ต้องแก้ปัญหากันแบบนี้นะครับ โดยการใช้รถไถมา รถไถตัดหญ้านะครับมาตัดอย่างนี้นะครับ แก้ปัญหาแล้วก็เอาตัวรอดกันไปปีหนึ่งก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดจะทิ้งไว้เป็นมันสองปีนี่ก็ได้อยู่นะครับ แต่ทีนี้ก็ต้อง อย่างว่าแล้วมันเสียเวลามาปีหนึ่งละก็ว่าจะเตรียมแปลงอีกทีหนึ่ง เป็น ฤดูกาลใหม่แล้วกัน ลำมันก็จะล้มแบบนี้หมดเลยนะ ล้มทั้งแปลงนะครับแปลงนี้ล้มทั้งแปลงเลย พื้นที่ห้าไร่ก็ล้มหมดเลยนะ อันนี้ดูสภาพที่ ตัดลำมันกันนะตัด เอารถไถมาตัดนะครับ ล้มกันขนาดนี้นะครับ จะไม่มีหญ้านะครับ มันนี่มันจะ ปกคลุมหญ้าแล้วก็ มันจะ ต้นสูงนะครับแล้วก็มันจะสูงท่วมหญ้าแล้วก็มันก็จะ บดบังแสงแล้วก็จะทำให้ หญ้านั้นขึ้นไม่ได้นะครับ ถ้ามันไม่ล้มแล้วก็มันสวยๆนะครับมันจะไม่มีลูกหญ้าแล้วก็ เวลามาตัดหรือว่ามาทำก็จะ ง่ายนะครับแต่ทีนี้มันล้มหมดอย่างนี้นะครับมันก็จะ เป็นการยากแล้วก็คนงานก็จะเกี่ยงค่าแรงแล้วก็ จะไม่ยอมมาทำนะครับที่สำคัญมันจะไม่ยอมมาทำเลย เพราะมันจะไม่คุ้มทุนมันนะฮะ รถไถก็มาถึงนู่นแล้ว แก้ปัญหากันไปนะครับเอาตัวรอดกันไปปีหนึ่งก่อน ตัดกันอย่างนี้นะครับตัดกันเหมือนอย่างตัดหญ้าไปเลย แล้วหลังจากนี้ พอให้มันยุบอีกทีนึงก็ ค่อยมาไถ อีกทีนึงนะครับไถอีกทีนึงแล้วก็ค่อยมา ไล่เก็บ กันนะครับ แล้วก็ตอนนี้มันก็เป็นเมษาแล้วนะครับเดือนเมษาแล้ว จริงๆมันต้องปลูกตั้งแต่ มีนาหรือว่ากุมภานะครับหรือไม่ก็ เมษาตอนนี้นะฝนลงแล้วก็ หลายแปลงนะครับก็ปลูกกันไปแล้วนะครับ นี่ครับอย่างแปลงทั้งนี้นะครับก็ปลูกกันไปแล้วนะครับ ก็ปลูกกันไปแล้วแล้วก็ ที่นี่การปลูกก็จะไม่ไม่มีการยกล่องนะครับก็จะไถ ไถออกไถแปรอย่างนี้เลยครับไถแปรแล้วทีนี้ก็ มาดึงเชือกแล้วก็ ปลูกกันเลยนะครับ ดึงเชือกแล้วก็ปลูกกัน เอาละครับเพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็นำมาดูไร่มันสำปะหลังนะครับที่ เกิด ล้มนะครับเกิดการล้มขึ้นมาในแปลงนะครับ แล้วก็ มันไม่เป็นหัวนะครับถ้าล้มแบบนี้นี่ สำหรับเบื้องต้นนะครับก็ให้แก้ปัญหาโดยการมาตัดตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะครับ อย่าปล่อยให้ถึงฤดูการเก็บเกี่ยวแบบนี้นะครับเพราะไม่งั้นนี่มัน จะไม่เป็นหัวแล้วก็จะขาดทุนกันไปเป็นปีเลยนะครับ การแก้ปัญหานี้อาจจะต้องมา ตอนที่ล้มใหม่ๆนะครับจะต้องมาไล่ฟัน ไล่ตัดให้มันนะครับให้มัน แตกแขนงใหม่หรือว่ามันโงขึ้นมานะฮะให้มัน ฟื้นขึ้นมานะฮะให้มันตั้งลำ พยายามให้มันกลับตั้งลำขึ้นมาให้ได้มากสุดอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มันถี่ด้วยนะครับมันถี่แล้วก็มันก็ งามด้วยนะครับ มันถี่แล้วก็มันก็งามด้วยทีนี้มันก็เลยทำให้ มันล้มนะครับ แต่ประมาณนี้นี่สำหรับคนที่เคยทำ กันได้แล้วก็ดีๆนะครับอย่าง เต็มที่ก็จะได้อยู่ที่สามสิบตันหรือไม่ อย่างต่ำๆนะก็จะได้อยู่ประมาณสามสิบตันนะหรือไม่ก็เต็มที่ก็จะประมาณ สี่สิบตันได้นะครับ ซึ่งประมาณว่า ถ้าห้าไร่นะห้าไร่ก็จะมาประมาณว่าได้อยู่กันเต็มที่ก็ประมาณ เก้าหมื่น นะครับ หรือไม่ก็อย่างต่ำๆก็ประมาณ เจ็ดหมื่นกว่าอย่างนี้นะครับ เจ็ดหมื่น กว่าบาทก็ได้นะ เอาละครับเพื่อนๆสำหรับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับแล้วก็ อย่าลืมคอมเมนต์กันนะครับว่าใครเจอปัญหาแล้วก็จะมีวิธีการแก้ไขปัญหาอย่างไรกันนะครับถ้าเกิด เจอกรณีแบบนี้นะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ แล้วก็มาบอกกล่าวกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ